ครับวิดีโอนี้เป็น วิดีโอเกี่ยวกับผลการฝึกพิมพ์เมื่อหลังจากที่เราพิมพ์แบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นความเร็วสุทธินะครับ หรือคำสุทธินั่นเองต่อนาทีนะครับ เมื่อสักครู่เราฝึกไปเราได้ 18 คำต่อนาทีนะครับถ้าคำสุทธิ 18 คำต่อนาที ความถูกต้อง 98% นะฮะ มีผิดบ้างนิดหน่อย นะครับเวลาที่ใช้ เท่ากับ 56 วินาทีนะครับ หน่วยข้างหลังก็คือวินาที 0 นั่นคือหน่วยนาทีนะครับ 0.56 ก็คือ 0 นาที 56 วินาทีนะครับ แป้นที่ถนัดก็คือ กดวสนะครับโปรแกรมจะดูจาก ลักษณะการพิมพ์ของเรานะครับก็จะวิเคราะห์มาให้แป้นที่เคาะผิดบ่อยยังไม่มีนะครับเพราะว่ายังเป็นโจทย์สั้นอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อความนะฮะ สอน เกี่ยวกับการพิมพ์ดีดให้อ่านนะครับสั้นๆหลังจากพิมพ์เสร็จนะครับ การคำนวณความเร็วสุทธินะครับของโปรแกรมก็จะตรงกับ การคำนวณความเร็วคำสุทธิของ คำสุทธิต่อนาทีของการพิมพ์ดีดนะครับด้วยเครื่อง นะครับคือ เราจะคิดนะครับภาษาไทย4คำ4ดีดนะครับภาษาไทย4ดีด เป็น1คำนะครับภาษาอังกฤษ5ดีดเป็น1คำนะครับ และเมื่อ คิดจำนวนคำเสร็จก็จะไปลบออกเอาลบด้วย จำนวนคำผิดนะครับ โดยที่ดีดผิดนะครับ ก็ เท่ากันนะครับ4ดีดหรือ5ดีด เป็น1คำแต่ถ้า พิมพ์ผิด1คำเนี่ยจะติดลบ4คำนะครับ เมื่อสักแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่เนี่ยดีดผิดไปแค่ดีดเดียวนะฮะ มันก็จะยังไม่ทันได้ติดลบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องเราก็จะลดลงนะครับ เมื่อ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับสามารถที่จะฝึกบทต่อไปได้เลย นะครับหรือว่าฝึกซ้ำก็ได้นะครับ หรือว่าจะถอยหลังไปยังบท ก่อนหน้านะครับ หรือถ้าอยากจะออกจาก หน้านี้ไปสู่หน้าหลักของโปรแกรมนะครับเพื่อเลือกทำ อย่างอื่นเช่นแบบทดสอบหรือว่า ดูวิดีโอติวเข้มในกรณีที่เป็นแผ่นซีดี หรือเกมนะครับ ที่มีในแผ่นซีดีก็จะใช้ปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันว่านะครับแบบทดสอบ ของโปรแกรมนี้เป็นยังไงนะครับ ซึ่งจะใช้กับวิชา พิมพ์ไทยขั้นพัฒนากับพิมพ์อังกฤษขั้นพัฒนาครับ